Hello students, Primary two. Welcome to English class. My name is Pavani Chandet and this is my คิว อาร์ code line. สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูอ๋องนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ code line เพื่อส่งงานส่งการบ้านให้ครูในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ หนังสือที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ Let's Go Student Book เป็นหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษเล่มสีเหลืองนะคะ อีกเล่มหนึ่ง Let's Go Workbook เป็นหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษเล่มสีเหลืองเหมือนกันนะคะ Objective today จุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยสามารถพูดตอบโต้ประโยคสั้นๆง่ายๆในภาษาอังกฤษได้ และอ่านเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องนะคะ Today we will learn about things to eat. Things to eat. Let's start to lesson today. ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะมาเรียนกันเนี่ยคุณครูเนี่ยจะทบทวนคำศัพท์ของครั้งที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ นักเรียนจำกันได้ไหมเอ่ยว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนคำศัพท์อะไรกันไปบ้าง คำแรกนะคะ an omelette an omelette ไข่เจียว a peach a peach ลูกพีช a pear a pear ลูกแพร a pancake a pancake ขนมแพนเค้ก yogurt yogurt โยเกิร์ต cereal cereal อาหารเช้า cereal tea tea น้ำชา hot chocolate hot chocolate ช็อกโกแลตร้อน และประโยคที่เราเรียนกันในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยเรียนประโยคถามความต้องการใช่ไหมคะ What does he want? What does he want? เขาเนี่ยต้องการอะไร He wants a peach. He wants a peach. เขาเนี่ยต้องการลูกพีช นักเรียนจำกันได้ใช่ไหมคะ ว่าประโยคนี้เนี่ยเราเรียนกันไปในครั้งที่แล้ว ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูคำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยเรียนคำศัพท์อะไรบ้าง วันนี้เนี่ยเรายังเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารเหมือนเดิมนะคะนักเรียน นักเรียนดูและแปลไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ คำแรก grapes grapes องุ่น pancakes pancakes ขนมแพนเค้ก peach peach ลูกพีช hamburgers hamburgers hamburger stew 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 แปลว่า อาหารที่ใช้เวลาเคี่ยวเป็นเวลานานๆ นักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะ สตูเนื้อ สตูผัก cheese cheese แปลว่าชีสนะคะ pasta pasta แปลว่าอาหารที่เป็นเส้นๆนะคะ อย่างเช่น สปาเกตตี้ พาสต้า นะคะ steak steak แปลว่า สเต็กนะคะ เนื้อสเต็ก ปลาสเต็กนะคะนักเรียน ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สามสิบสาม In Unit four page thirty-three นักเรียนดูประโยคกันเลยนะคะ ประโยคแรกเนี่ย What does he like? What does he like? เขาเนี่ยชอบอะไร He likes hamburgers. He likes hamburgers. เขาเนี่ยชอบแฮมเบอร์เกอร์ ในรูปภาพที่หนึ่งนักเรียนดูค่ะ และในรูปภาพที่สอง รูปภาพนี้เนี่ยคือรูปอะไรคะนักเรียน เนื้อสตูใช่ไหมคะ ถ้าต้องการที่จะถามว่าเขาคนนี้เนี่ยชอบเนื้อสตูใช่หรือไม่เนี่ย What does he like? He likes stew. รูปภาพที่สาม รูปอะไรคะนักเรียน รูปพาสต้าใช่ไหมคะ เราเนี่ยสามารถพูดเป็นประโยคว่า What does he like? He likes pasta. He likes pasta.
ในรูปภาพที่สี่เป็นรูปของชีสใช่ไหมคะ เราเนี่ยสามารถพูดเป็นประโยคได้ว่า He likes cheese. He likes cheese. เขาเนี่ยชอบชีส นักเรียนดูในรูปภาพต่อไปค่ะ ในรูปภาพต่อไปเนี่ยนักเรียนเห็นเส้นใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยชอบใช่ไหมคะ รูปแรกของฝั่งนี้รูปภาพที่ห้านะคะ เป็นรูปองุ่นใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยชอบองุ่น What does she like? What does she like? ถ้าต้องการที่จะถามเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยเราใช้ she นะคะ ถ้าต้องการจะถามเกี่ยวกับผู้ชายเนี่ยใช้ he เราเนี่ยสามารถพูดประโยคคำตอบได้ว่า she likes grapes. She likes grapes. เธอเนี่ยชอบองุ่น ในรูปภาพต่อไปค่ะนักเรียน เนื้อสเต็กใช่ไหมคะ She likes steak. She likes steak. เธอชอบสเต็ก รูปภาพที่เจ็ดค่ะ ขนมแพนเค้ก เราเนี่ยสามารถพูดเป็นประโยคได้ว่า She likes pancakes. She likes pancakes. เธอเนี่ยชอบขนมแพนเค้ก ในรูปภาพที่แปดค่ะ เป็นรูปภาพของลูกพีช ถ้าจะบอกว่าเธอเนี่ยชอบลูกพีช เราสามารถพูดว่า She likes peach. She likes peach. เธอเนี่ยชอบลูกพีช นักเรียนดูประโยคต่อไปค่ะ ในประโยคนี้เนี่ยเขาเนี่ยใช้ does นำหน้าประโยค ถ้าในประโยคเนี่ยประธานคือ he she เนี่ยเราใช้ does นะคะ แต่ถ้าประธานในประโยคคือ I you we they เราใช้ do ในประโยคนะคะ ในประโยคนี้เนี่ยเราใช้ does นะคะ ถ้าใช้ does นำหน้าประโยคเนี่ยคำตอบเนี่ยต้องเป็น yes หรือ no Does he like stew? Does he like stew? เขาเนี่ยชอบสตูใช่หรือไม่ ถ้าใช่ตอบ yes he does. Yes he does. ถ้าไม่ใช่ตอบ no he doesn't. No he doesn't. นักเรียนดูในรูปภาพค่ะ ในรูปภาพแรกเนี่ย เขาชอบเนื้อสตูใช่ไหมคะ เขายิ้มแบบนี้ใช่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ตอบ yes he does นักเรียนดูในรูปภาพที่สองค่ะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาถือแฮมเบอร์เกอร์อยู่ เราเนี่ยสามารถถามเป็นประโยคคำถาม ถ้าในรูปภาพเนี่ยเป็นผู้หญิงเราใช้ she แต่ถ้าในรูปภาพเป็นผู้ชายเราใช้ he ในรูปภาพที่สองเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ she เราสามารถพูดเป็นประโยคคำถามได้ว่า Does she like hamburger? Does she like hamburger? ดูจากรูปภาพแล้วเนี่ยสีหน้าเขาเนี่ยไม่ดีใจเลย แสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้ชอบแฮมเบอร์เกอร์ ถ้าไม่ได้ชอบเนี่ยตอบ No she doesn't. No she doesn't. นักเรียนดูในรูปภาพที่สามค่ะ ในรูปภาพที่สามเนี่ย นี่คือแก้วอะไรคะ ครูคิดว่าเนี่ยต้องเป็นแก้วช็อกโกแลตร้อนแน่เลย ถ้าแล้วดูจากสีหน้าเนี่ย เขาเนี่ยยิ้มแย้มแสดงว่าเขาเนี่ยชอบแน่เลยนะคะ เราเนี่ยสามารถพูดเป็นประโยคคำถามได้ว่า Does she like hot chocolate? Does she like hot chocolate? สีหน้ายิ้มแย้มแบบนี้เนี่ยต้องชอบแน่เลยนะคะ ถ้าชอบตอบ Yes she does. Yes she does. ในรูปภาพที่สี่เป็นรูปภาพขององุ่นใช่ไหมคะ เราเนี่ยสามารถพูดเป็นประโยคคำถามได้ว่า Does he like grape? Does he like grape? แต่ดูจากสีหน้าแล้วเนี่ยเขาเนี่ยไม่ชอบองุ่นแน่เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบตอบ No he doesn't. No he doesn't. การบ้านของเราในวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัด ชื่อว่าหนังสือ Let's Go Workbook เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเล่มสีเหลืองนี้นะคะ เป็นหนังสือแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเล่มสีเหลืองนะคะ ในหน้าที่ สามสิบสอง และ สามสิบสาม นะคะ page thirty-two and thirty-three ในการบ้านของเรานะคะ ในข้อ A นักเรียนดูค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยวงคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพที่เขาให้มานะคะ ในรูปแรกเนี่ยเขาให้รูปองุ่นมา นักเรียนก็หาเลยนะคะว่าคำว่าองุ่นเนี่ยอยู่ตรงไหน ที่ครูหาได้องุ่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยวงกลมแบบนี้ วงกลมคำศัพท์ไว้นะคะ ในรูปภาพที่สองแพนเค้ก เราเนี่ยก็หาคำศัพท์คำว่าแพนเค้กและวง ในข้อต่อๆไปนักเรียนดูรูปภาพและไปหาคำศัพท์นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ยากเลยนักเรียนทำได้แน่นอนเลยนะคะ ในข้อ B นักเรียนดูรูปภาพนะคะ และเขาเนี่ยให้เราเนี่ยดูรูปภาพและนำมาเขียนเป็นประโยค ในรูปแรกเนี่ยเขาถืออะไรอยู่คะนักเรียน แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ ถ้าดูจากสีหน้าเนี่ยเขาน่าจะชอบแฮมเบอร์เกอร์แน่นอนเลย ให้เราเนี่ยนำมาเขียนเป็นประโยค He likes hamburgers. He likes hamburgers. ในรูปภาพเนี่ยคือผู้ชายเราใช้ he นะคะ ส่วนในข้อที่สองดูรูปภาพค่ะ เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เป็นผู้หญิงต้องใช้ she ใช่ไหมคะ ดูจากสีหน้าแล้วเนี่ยเขาเนี่ยต้องชอบขนมแพนเค้กแน่ๆ เราเนี่ยก็สามารถเขียนเป็นประโยคได้ว่า she likes pancakes. She likes pancakes. ไปดูในข้อ C กันค่ะ ในข้อ C เนี่ยเขาเนี่ยให้เราเนี่ยอ่านประโยคและจับคู่กับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ ในประโยคแรก What does he like? He likes hamburgers. เขาเนี่ยชอบอะไร เขาชอบแฮมเบอร์เกอร์ นักเรียนดูรูปภาพเลยนะคะ ว่ารูปภาพเนี่ยไหนแฮมเบอร์เกอร์คะ อันนี้ใช่ไหมคะ และเขาเนี่ยชอบแฮมเบอร์เกอร์ เราเนี่ยก็โยงเส้นให้ตรงกับรูปภาพเลย ในข้อที่สอง What does she like? เขาเนี่ยถามว่าเธอเนี่ยชอบอะไร แสดงว่าในในรูปภาพเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ She likes grapes. เธอชอบองุ่น นักเรียนก็หารูปองุ่นและโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สาม What does she like? She likes stew. เขาเนี่ยถามว่าเธอเนี่ยชอบอะไร เธอชอบสตู นักเรียนก็หารูปภาพที่เป็นรูปผู้เด็กผู้หญิงกับสตูเนี่ยและโยงเส้นให้ถูกต้อง ข้อที่สี่ What does he like? เขาชอบอะไร He likes peach. ให้นักเรียนเนี่ยหารูปภาพผู้เด็กผู้ชายที่ชอบลูกพีชและโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดในข้อ D ค่ะ ในข้อ D เนี่ยเขาเนี่ยให้เราเนี่ยเขียนประโยคคำถามและประโยคคำตอบจากรูปภาพนะคะ ถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะเขียนประโยคที่ตอบ yes หรือ no เนี่ยในประโยคเนี่ยต้องขึ้นต้นด้วย does ใช่ไหมคะ นักเรียนดูในข้อที่หนึ่งค่ะ ดูจากรูปภาพนี่เป็นขนมแพนเค้ก และผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขายิ้มแบบนี้แสดงว่าเขาเนี่ยชอบขนมแพนเค้กใช่ไหมคะ ให้เราเนี่ยนำมาเขียนเป็นประโยคคำถามนะคะ Does she like pancakes? Does she like pancakes? Yes, she does. Yes, she does. นักเรียนดูในรูปภาพที่สองค่ะ นี่คือรูปภาพของชีส แต่ดูจากสีหน้าแล้วเนี่ย ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไม่ชอบชีสแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนประโยคคำถามก่อนนะคะ Does he like cheese? Does he like cheese? No, he doesn't. No, he doesn't. เขาชอบชีสหรือไม่ ไม่ชอบนะคะ ตอบ no และในรูปภาพต่อไปนักเรียนดูรูปภาพ เขียนประโยคคำถาม และดูจากสีหน้านำมาเขียนประโยคคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ yes or no นะคะ ในข้อที่สี่นักเรียนดูสีหน้า เขียนประโยคคำถามและประโยคคำตอบให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านและส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ Goodbye my student. See you next time.